สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับพบกันเช่นเคยครับกับผมเฮียอาร์มคนรักรถนะฮะ ครับผมเฮียอาร์มเพิ่งรับตัวมานะฮะ เพิ่งรับตัวคันนี้เป็นรถอยู่ที่โคราชเลยนะฮะเฮียอาร์มไปดูรถไกลถึงพัทยานะครับก็ไม่ได้รถนะสภาพไม่ผ่านนะ แต่ว่ากลับมาโคราชก็มาได้คันนี้ที่โคราชนะเป็นรถบ้านนะซื้อจากเจ้าของโดยตรงนะครับ นี่นะฮะ รถผู้หญิงใช้นะข้าราชการใช้มือเดียวนะฮะนี่นะ แล้วก็สำคัญคือเฮียอาร์มไปทำการโอนที่ขนส่งโคราชมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่ครับเดี๋ยวให้ดูรอบๆคันนะชม ภาษีหกแปดนะ รถสภาพสวยนะมีตำหนิแค่นี้ฮะสี หนึ่งชิ้นนะฮะ สองชิ้นนะครับ เนี่ยฮะ สามจุดนี่นะฮะที่เป็นตำหนิสีนะฮะ เดี๋ยวไปดูด้านในนะสวยคันนี้สวยจริงๆผมยอมรับเลย นี่ครับรถมันเป็นรถบ้านมือเดียวด้วยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ภายในสวยกริบเหมือนรถใหม่เลยนะฮะ นี่ครับ เบาะก็สวยทุกตัวและช่วงล่าง ช่วงล่างแน่นมากทุกอย่างในรถแน่นหมดเลย นี่ครับด้านหลังนะนี่ประมาณนี้นะ คันนี้เดี๋ยวเก็บงานเสร็จนะก็คือเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องสารหล่อลื่นสายพงสายพานต่างๆนะ service ชุดใหญ่ให้เรียบร้อยแล้วก็เก็บสีสามชิ้นนะ คันนี้จะเปิดตัวขายอยู่ห้าหมื่นเก้านะฮะ ย้ำนะครับห้าหมื่นเก้าเดี๋ยวให้ดูยาง <coughs> นี่ครับยางโอ้โหดอก ล้นๆเลยยางยังใหม่อยู่เลยนะ เนี่ยหนวดยงหนวดยางก็ยังอยู่ครบเลย ให้ดูยางหน้าอีกเนี่ยเนี่ย เนี่ยดูดิโอ้โห เก็บงานเสร็จผมจะขายห้าหมื่นเก้านะสำหรับท่านใดที่อยากได้ราคาตัดก่อนผมเก็บงานนะ คันนี้สี่หมื่นเก้า สี่หมื่นสี่หมื่นเก้ารถพร้อมใช้เลยไม่ต้องไปทำอะไรสักอย่างเลยถ้าไม่ซีเรียสเรื่องสีนะ น้ำมันเครื่องไปถ่ายเอาเองอะไรเงี้ย เนี่ยฮะ สีสันสองฝั่งมันสวยอยู่นะมันจะมีตำหนินิดๆหน่อยๆเนี่ยอย่างเงี้ยสีสามชิ้นเนี่ยเนี่ยเลยตรงเนี้ย เนี่ย นอกนั้นสีสวยหมดเลย นะฮะ เนี่ยเผื่อท่านใดสนใจแบบว่าราคาตัดนะ แต่ลูกค้าเฮียอาร์มส่วนมากจะชอบราคาเก็บงานเรียบร้อยนะ ย้ำครับผมเก็บงานเสร็จผมขายห้าหมื่นเก้านะ สภาพผมบอกได้เลยว่าสภาพสภาพนี้หายากเครื่องนิ่งและไม่เคยติดแก๊สมาก่อนด้วย ภาษีหกแปดนะฮะ นี่ โอเคยังไงเดี๋ยวเก็บงานเสร็จแล้วมาพบกันนะเก็บงานเสร็จก็เปิดตัวอยู่ที่ห้าหมื่นเก้าท่านใดอยากได้ราคาก่อนเก็บงานสี่หมื่นเก้าโทรมาคุยครับศูนย์เก้าศูนย์ สองเจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดเก้าแปด พี่อาร์มคนรักรถสวัสดีครับ